ไม่ได้เหรอ
ได้ได้คุณนะ ซื้อผลไม้ยังไงคุณนะ กินแต่มะม่วง
ป๊าป๊าว่าเปรี้ยวไหม
น่าจะเปรี้ยวอ่ะดูนะ
ไม่น่าจะเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่ ถ้าเปรี้ยวมันต้องเขียวกว่านี้นี่มัน คนในมีเต่าด้วยตะภาพน้ำ ตะภาพน้ำ คอยาวไหม ดู ดู
เขาขายแพงนะ
ทำไม
ซื้อไปปล่อย
ซื้อปล่อยไหนกันนะ มันเป็นของทะเลดิ
อันนี้เหรอ
เออ มันเป็นน้ำจืดดิ ผลไม้คุณนะซื้ออะไรไหม
这这他把外面卖一百块，那边我卖八十，
มะพร้าว โลละสี่สิบ
要不要？我卖八十块，那边卖卖一百块。
พ่อหนูแกะไม่ได้อ่ะ
这进口的，
โอ้ฮะ
这好像是泰国的啊，八十块。好，两个来。
พระแปดสิบ
ถ้าโดนพริกเกลือน้องอยู่กับป้าใช่ไหม
มันก็อยู่ในกล่องข้างในดิ
好，六十块，那一斤六十块啊。
ทุเรียนไหมคุณนะ
好来，来袋子给我。
ไม่เอาแบบนี้หรอแบบนี้
那边呢？那个紫色的。
อันนั้นมันจะ
来盘
เปรี้ยวหอมแต่นี่จะเปรี้ยวโด
这个比较有有那比较甜，比较这个甜，那这个比较好吃。
อันนั้นจะหวานกว่าอันนั้นจะเปรี้ยวหน่อยนู่นนะ
这个叫满天星的。
六十。
好来，
เท่าไหร่อ่ะ
这个多少块？
这一来一百吧，
来来，
อันนี้ยังไม่ยัง
小二十来，
一来一百。
ไม่สุกใช่ไหม
小二十。
สุกแล้วสุกแล้วคนนี้
再包菜要吗？给剥吗？给按吗？
外面。
这个多少？两百六。对，两百六。两百六，两百六。
来，这二十块来。
二十块。找你二十块吧。
放着，丢掉那边上来要去哪里？过来要这里这里。谢谢。
这一包八
มีลำไยด้วย
我买两包。
อะโวคาโดเหรอ มีลำไยด้วย
นอนแน่นอนแน่ ทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
โอ้โจ ไหนถามพี่โจดิ
ไอเซเว่นที่เขาว่าเนี่ยอยู่ตรงไหน
เบียร์สดอ่ะเออ
เซเว่น
ไม่รู้อยู่ข้างหลังนี่แหละก็ว่า
ลงเซเว่นที่เขาว่ามีเบียร์สดอ่ะ
เลยไปเนี่ย
อยู่นี่ไปทำไกลวะ
ตรงเนี่ย มันหน้าไข่ทหารพอดีเลย
อยู่ควายหรือสาย
เอ้ยมันหยุด
ไปนี่เขาขวามือนะครับไปตรง
ทางเมื่อ
อยู่ขวามือที่ถนนใหญ่เลยมั้งเหรอ
ไฟแดงพอดีเลย
อ๋อ หันไหมก็หัน หัน
มันมีฮะน่ะ
โอ้คนไหนไปข้างหลังนี่ ใครเป็ดเป็นตัวเนาะ แต่แต่ตลาดตอนเย็นค่อยว่ามันน่าของน่ากินกับตอนเช้าตอนเช้ามันจะขายพวกอาหารสดพวกนี้ตอนนี้เขาจะขายพวกเหมือนบ้านเรานะ นี่เขามีป้าจ่างด้วย